ใส่นวมครับ ใส่นะครับโอเคนะครับ
ถอดเสื้อก่อนมึงถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อไหนครับขอดูด้วยครับถอดเสื้อ
พี่พี่ถอดเสื้อ
ก็ผมก็ผมจะดูความเรียบร้อยไงแล้ว
อะไรมึง เออ
ทำไมวะกูดูไม่ได้เหรอ
มึงไปดูที่นครนายกเลย
ได้อยู่แล้ว เฮ้ยน้ำตกเย็นดีอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคนดูดูเยอะเนี่ยพี่อายเขาพระเอกชัยเขามาดูเขาก็ไปลือกัน นะกูคุยกับใครเนี่ย อ๋อพี่คนเดียว
ใส่รวมอยู่ใส่รวม
พี่พี่โอมพี่คนเดียวตลอดฮ่าสนุกสนานครับผมอ่ะครับเชิญนักมวยขึ้นเวทีครับผม
ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องดูความเรียบร้อยของเมียก่อนดิ เดินไปเดียว แล้วเราไปถ่าย
โอ้โห โอ้ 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 โอ้ย
โอ้โหโอ้โห ไม่ของผมมาสด
ใช่ ไอโน่ มึงมาดูนี่ฟันหน้ากูยังอยู่ไหม โอ้ยไอ้เหี้ย ต่อยเหงือกกระเทือนเลยอ่ะ มึงเชื่อไหมกูโดนดอกเมื่อกี้นะเหงือกกูเนี่ยปุ๊บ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 